สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AT Studio ครับ สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการ จองสิทธิ์จองคิวการสมัคร สินเชื่อสู้ภัย COVID 19 ของธนาคารออมสินกันนะครับ ให้ท่านเปิดแอป MyMo ขึ้นมานะครับ เมื่อเปิดแอปขึ้นมานะครับ ท่านจะอยู่หน้าจองสิทธิ์ ให้กดปุ่มจองสิทธิ์นะครับ เมื่อกดปุ่มจองสิทธิ์เรียบร้อยแล้วท่านจะเข้ามาที่หน้าลงทะเบียนนะครับ ให้ท่านทำการกรอกเบอร์โทรที่ลงทะเบียนไว้กับธนาคารออมสินนะครับ แล้วกดปุ่มลงทะเบียนจองสิทธิ์ หลังจากที่ท่านลงทะเบียนเสร็จแล้ว ท่านก็จะได้รับคิว ลงทะเบียนสมัครสินเชื่อ หลังจากดูวิดีโอจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อให้ทำวิดีโอต่อไปนะครับ